อัปเดตฝนฟ้าอากาศประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ วันนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และบริเวณประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง และมีอากาศเย็นกับมีลมแรง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑล และภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระวังอันตรายจากหมอกสัญจรระมัดระวังด้วยค่ะ เกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านไว้ด้วย เนื่องจากฝนอาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้สำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อน พัดปกคลุมทำให้ฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อน คลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ไม่มีพายุที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยในระยะนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ